อยู่กินพระเอกคู่ขวัญไม่เหลือเค้าเปีย ปัจจุบันเกษรินพูลลาภไร้เงาวงการ 30 ปี กลายเป็นอดีตนางเอกที่ถูกลืม เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยสร้างชื่อเสียงดังเมื่อ 30 ปีก่อน สำหรับติ๊กเกษรินพูลลาภ อดีตนางเอกดาวรุ่งชื่อดัง แห่งดาราวิดีโอ ที่คอละครในยุคนั้น ยกให้เป็นนางเอกมากความสามารถ ผู้กลายมาเป็นขวัญใจแห่งยุค เกษรินพูลลาภเธอเริ่มเข้าวงการจากการชักนำของมลดียมาภัย สมัยที่เธอยังเรียนอยู่พาณิชย์พระนคร ให้ลองมาเล่นภาพยนตร์เรื่องเจ้าหญิงแตงอ่อน เป็นเรื่องแรกรับบทเป็นแม่พฤกษานางไม้ ในปี 2523 ด้วยวัย 18 ปี ต่อด้วยหล่อนรักนักศึกษา เรื่องนี้เป็นนางเอกเต็มตัว คู่กับวัชราสังสุวรรณ ในปี 2524 แต่เธอมาดังมากเมื่อรับบทเปียจากเรื่องคมพยาบาทในปี 2525 ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากผู้ที่ชอบชมละครในตอนนั้น มีผลงานต่างๆมากมายหลายเรื่อง หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุค 90 เธอมีผลงานละครน้อยลง และเริ่มหยุดพักงานแสดงไปนานหลายปี โดยที่ไม่ได้รับงานแสดงอีกเลย จนกระทั่งกลับมาอีกครั้ง ด้วยอายุที่มากขึ้นหลายสิบปี ทำให้ต้องเปลี่ยนสถานะมารับบทขุนเท้านางสนม กับละครจักรจักรวงวง หรือละครพื้นบ้านในช่วงเช้าด้วยวัย 60 ปีในตอนนั้นก่อนที่จะห่างหายไปจากวงการอีกครั้ง และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นเกษรินพูลลาภบนหน้าจอโทรทัศน์อีกเลย ด้านชีวิตส่วนตัวที่หลายคนทราบดีว่าเกษรินพูลลาภได้พบรักกับพระเอกคู่ขวัญอย่างเอสวัชราสังสุวรรณที่หลายคนลุ้นให้รักกัน จนปัจจุบันนี้ทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากพระเอกนางเอกคู่ขวัญมาเป็นคู่ชีวิต และร่วมกันก่อร่างสร้างตัวก่อนหน้านี้เกษรินพูลลาภและเอสวัชราได้กลับมาอีกครั้งในฐานะผู้จัดละครที่ปัจจุบันอายุ 62 ปี